ตกปีแรกเนาะ <I 'm S 1> แห้งไอ้ทีตกปีแรกข้างแรกเนะาะของปีโคตรแห้งเลยบรรยากาศปิดเบิร์ดแล้วผมเป็นยังต่โอ้ข่วมแห้งหัไวไอ้บ้าเลยพวกบ้าเอาจ๊สีคับ ที่แรกของปีเนาะที่บ้านลอ,อยเนาะโค้ห้งเลยแขนโค้งเลยนะโคไวไว้ไว้ไว้แล้วนี่แ้งเลยนี่ หมดเลยแรงไปหานำลูกอยู่ลูกไปลงไปเฮื่อนเนาะ้นไหมก็ร้ายแถวนี้แห้งๆเลยคือว่าแห้งที่สุดนะเนาะสำหรับนี่นี่ไฟเด็นมากเปล่งเป็นๆไปเรื่อยๆูประมาณสี่นาทีเนาะรถตกแห้ง ลูกคุณพยาน